เอาไก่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 
คุณแม่ซาร่าก็
น่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักไหม
ลูกสาวเหรอ
ลูกสาวลูกๆทั้งนั้นแหละค่ะเนี่ย แม่คุณแม่
เธอเป็นลูกฉันก็เป็น
คุณยายค่ะ คุณยายค่ะ
เป็นไงบ้างนุชมือแรก
เปียเปีย
เหนื่อย ไม่มาอีกแล้วประเทศเนี้ยโอ้โห นั่งเครื่องนาน
แจกวิตามินซีค่ะ โดยให้ซาร่านุสราเนี่ยค่ะ เดินแจกเพื่อนๆน้องๆบนรถเอาไว้ทาน ป้องกันการเป็นหวัดไปในตัวค่ะ
อย่าไปกินเลยเปลือง วันนี้กินเช้า เช้าหลังอาหารไปเลย อร่อย มีประโยชน์วิตซี
วันนี้ค่ะมีอาจารย์คนใหม่อาจารย์ซาร่าค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้อาจารย์ซาร่าโกรธอะไรนะคะทำโทษน้องบิ๋มน้องบีมนะคะ เดี๋ยวไปชมกันแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ เด็กลืมอะไรคะ
ลืมพระเมื่อวานลืมโยเกิร์ตวันนี้ลืมพระอีกแล้ว
ทำโทษเลย
ทำโทษเลยวิดพื้นสี่สิบพรุ่งนี้ลืมเป็นห้าสิบ
โหดนะ
โหดโหด
โหดโหด